สวัสดีค่ะ เพื่อนๆของช่องเพื่อนร่วมทางทุกๆท่าน ตามที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าเราทุกคนล้วนมีอดีตเป็นของตนเองใช่ไหมคะ แล้วคุณรู้สึกยังไงเมื่อนึกถึงเรื่องราวในอดีตของคุณ ซึ่งมันมีทั้งเรื่องราวดีๆ และเรื่องราวร้ายๆที่ทำให้คุณร้องไห้เสียใจ และจดจำฝังใจ ในบางท่านอาจจะยัง move on ออกจากเรื่องราวนั้น หรือเหตุการณ์นั้นไม่ได้เลยด้วยซ้ำ มันวนลูปอยู่ใช่ไหมคะ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคุณต้องนึกถึงมันซ้ำๆ และส่วนใหญ่จะนึกถึงเรื่องราวร้ายๆที่ตนเองพบเจออยู่บ่อยๆ วนลูปอยู่แบบนั้น แล้วคุณจะนึกถึงมันทำไมคะ ในเมื่อนึกถึงแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรให้คุณดีขึ้นเลย คุณกลับไปแก้ไขมันไม่ได้แล้ว ใช่ค่ะ คุณย้อนเวลากลับไปไม่ได้ มันจะไม่ดีกว่าหรอ ถ้าคุณจะสร้างอนาคตให้ดีขึ้นด้วยการนำเอาเรื่องในอดีตนั้น มาเป็นครูช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้น สำหรับผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาปัญหาโรคจิตต่างๆ ที่ต้องมานั่งเล่าเรื่องราวเดิมๆของตัวเอง ซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่แย่ๆ เล่าทุกๆครั้งที่ต้องมาพบแพทย์ และจะได้รับยากลับไปกินที่บ้านด้วยทุกครั้งเสมอไป คุณเชื่อหรือไม่คะ ว่าคุณสามารถรักษาตนเองได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้อีกหรือไม่ก็ตาม เรื่องนี้จะขอเก็บไว้ในบทต่อไปนะคะ ในวันนี้เราจะมาโฟกัสเรื่องของการก้าวข้ามผ่านอดีตที่แสนเจ็บปวดกันค่ะ ตามที่กล่าวมาแล้วต้นคลิปว่าเราทุกคนล้วนมีอดีตที่แสนเจ็บปวด กาตี้เองก็มีค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อประมาณสามปีที่แล้ว กาตี้อกหัก โดยที่ไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนเลย ร้องไห้ทุกวัน ขับรถอยู่ก็น้ำตาไหล ยิ่งตอนที่อยู่ห้องคนเดียวก็ร้องไห้ตลอด เรื่องมันวนอยู่ในหัวตลอดเวลาเลยค่ะ นอนไม่หลับ ตอนกลางคืนจะตื่นขึ้นมาร้องไห้อยู่ทุกคืน ใช่ค่ะ มันหนักมากๆเลย ตอนกลางวันก็ต้องทำงาน สภาพตอนนั้นคือหน้าตาหม่นหมองเศร้าสร้อยมากๆ ร่างกายไม่ไหว อ่อนเพลีย ไร้เรี่ยวแรง ก็ปล่อยให้ตัวเองอยู่แบบนั้น จนกระทั่ง เราก็ถามตนเองว่า จะปล่อยให้ตัวเองติดอยู่กับความทุกข์แบบนี้หรอ เราจะไม่ทำประโยชน์อะไรให้โลกใบนี้เลยหรอ หลังจากที่เกิดคำถามนี้ เราก็เข้า YouTube ฟังเพลงไปเรื่อยค่ะ แล้วก็บังเอิญเจอคลิปของครูท่านหนึ่งมันเด้งขึ้นมาหน้าฟีด กาตี้ก็เลยกดเข้าไปดู ซึ่งคลิปนั้นมันเป็นคลิปที่ปลดล็อกความทุกข์ทั้งหมดไปเลยค่ะ ครูท่านนั้นพาเราขอบคุณตัวเอง แล้วก็ขอโทษตัวเองค่ะ กาตี้ก็ทำตาม ขอโทษตัวเอง ขอโทษที่ทำร้ายตัวเอง ขอโทษที่คิดแต่เรื่องที่ไม่ดี เรื่องราวลบๆนั้น โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว และหลังจากขอโทษแล้ว ก็ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมา ขอบคุณเหตุการณ์นั้นที่ทำให้เราเสียใจ ขอบคุณคนคนนั้นที่จากไป ที่ทำให้เราได้เดินทางมาถึงจุดนี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทัชใจมากๆเลยค่ะ กาตี้ไม่เคยที่จะขอโทษตัวเองเลย ไม่เคยที่จะขอบคุณตัวเองเลย และปัจจุบันนี้ กาตี้ก็ยังขอบคุณคนคนนั้นอยู่นะคะ ขอบคุณออกมาจากใจเลย และตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น ก็จะมีสติอยู่เสมอ และก็ปล่อยวาง วางใจว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีอะค่ะ ทุกอย่างจะดีขึ้น ทุกอย่างจะเพอร์เฟกต์สำหรับเรา ทุกครั้งที่บอกกับตัวเองแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้เสมอ คุณเองก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เริ่มต้นจากการขอโทษตัวเองค่ะ ที่เผลอทำร้ายตัวเองด้วยความเครียด ความวิตกกังวล ขอโทษร่างกายของคุณซะ แล้วหลังจากนั้นให้ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันเสมอ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร ขอบคุณเหตุการณ์นั้นที่มันได้เกิดขึ้น ที่มันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเราจะแก้ปัญหาได้อย่างไร การฝึกสติที่ดีที่สุดก็คือการนั่งสมาธินะคะ คุณต้องนั่งสมาธิเพื่อเป็นการฝึกจิตใจของตนเอง ฝึกสติของตนเอง ควบคุมอารมณ์ ควบคุมสติ และที่สำคัญกว่าการควบคุมจิตใจและสติก็คือ การสร้าง คุณสามารถสร้างชีวิตของคุณเองได้จากการนั่งสมาธิค่ะ ซึ่งการนั่งสมาธิมีหลายรูปแบบมากๆ แต่กาตี้จะขอแนะนำการนั่งสมาธิตามแบบของดอกเตอร์โจนะคะ ตรงนี้จะสามารถสร้างได้ดีมากๆเลยค่ะ สิ่งที่เสริมเข้ามาก็คือ คุณต้องเลิกตอกย้ำตัวเอง เลิกบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองให้คนอื่นฟัง เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเล่า คุณจะใส่อารมณ์กับมันทุกครั้ง และคุณรู้สึกถึงมัน มันก็จะเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตัดวงจรความทุกข์นี้ไปเลยค่ะ ถ้ามีคนมาถามคุณเกี่ยวกับเรื่องที่ทำให้คุณเป็นทุกข์นี้ ให้คุณตอบพวกเขาไปว่า ฉันโอเคมากๆเลย ฉันมีความสุขดี พร้อมกับมีความรู้สึกสุขใจจริงๆนะคะ และอย่าลืมขอบคุณพวกเขาที่พวกเขาถามไถ่เป็นห่วงเราด้วยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เรามาทิ้งอดีตกันค่ะ อดีตที่ทำให้คุณเจ็บปวด ทิ้งมันไป ลืมมันไปเลย มีสติอยู่กับปัจจุบัน คือปัจจุบันคุณทำอะไรอยู่คะ ถ้าคุณกำลังแปรงฟัน ให้คุณตั้งใจแปรงฟัน ถ้าคุณกำลังกินข้าว ก็ตั้งใจกินข้าว ลิ้มรสชาติความอร่อยของมันค่ะ ถ้าคุณจับสติของตัวเองได้ว่ากำลังคิดถึงเรื่องอดีต เรื่องราวลบๆอยู่ ให้คุณเปลี่ยนความคิดนั้นทันที จากการศึกษาข้อมูล พบว่าถ้าคุณคิดเรื่องราวแต่ไม่ดีอยู่เรื่อยๆ คุณคิดถึงแต่เรื่องที่ทำให้คุณเสียใจอยู่เรื่อยๆ คุณก็จะเจอแต่เรื่องที่ทำให้คุณเสียใจอยู่แบบนั้นตลอดอะค่ะ คุณอาจจะเคยได้ยินเพื่อนพูดว่า ทำไมฉันต้องเจอผู้ชายที่ไม่ดีแบบนี้ตลอดเลย ทำไมฉันต้องเจอแต่ลูกค้าที่แย่ๆแบบนี้ตลอดเลย ก็เป็นเพราะว่าพวกเขาคิดแบบนั้นยังไงคะ เขาถึงได้เจอเรื่องราวแบบนั้น ถ้าคุณอยากเจอคนแบบไหน อยากใช้ชีวิตเป็นของตัวเองเป็นอย่างไร มันอยู่ที่คุณเลือกค่ะ จงเลือกชีวิตที่คุณอยากจะเป็นจริงๆ ด้วยการทิ้งอดีตของคุณไป และสร้างวันใหม่ขึ้นมาแทนค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบนั่งสมาธิ กาตี้จะแปะคลิปไว้ด้านล่าง และคนที่อยากเริ่มต้นรักตัวเอง กาตี้ก็จะแปะคลิปออกกำลังกายไว้ด้านล่างเช่นกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามในบทต่อไปกด Subscribe ไว้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ